สวัสดีจ้า ในวันนี้ ขอพรให้เกิดผลสำเร็จเถิด พุทธังประเสริฐเปิดมหาบารมี เปิดโชค เปิดลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดโชคลาภเงินทองไหลเข้ามา สู่เนื้อสู่กาย สู่มือทั้งสองข้างของข้าพเจ้าให้โชคดีมีชัย ราบรื่นรวยรอดปลอดภัย นับจากวินาทีนี้เถิด สาธุ ยิ้มรับความโชคดี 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 เงินหมื่น เงินแสน เงินล้านไหลเข้าหา สาธุสุขสมหวัง จริงดังปาฏิหาริย์นับจากวินาทีนี้สืบต่อไป สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า